เป็นเรื่องของ Samsung Electronics นะครับ เราได้รายงานกันไปว่า Samsung เนี่ยก็ประสบกับภาวะยอดขายแล้วก็กำไรที่ตกต่ำนะครับ แต่เขาก็ยังมีแผนที่จะพัฒนาโรงงานสำหรับการผลิตชิปแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ล่าสุดครับ ไตรมาสที่ผ่านมาครับก็มีรายงานเพิ่มเติมว่า Samsung ในกำไรร่วงหนักถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่ง ใน เคสนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์มันก็พลิกผันจากเรื่องของ demand supply นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้เราได้ยินว่าเรื่องของชิปขาดตลาดครับ แต่ณตอนปีนี้เนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วครับชิปล้นตลาด ซึ่งก็เป็นสาเหตุมาจากการที่เกิดปัญหาเรื่องของภาวะเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็กำลังซื้อของผู้บริโภคนะครับกำลังซื้อของภาคเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมันก็ชะลอตัวแล้วก็ ลดลงนั่นเองนะครับ ก็ทำให้ราคาของชิปในไตรมาสแรกเนี่ยมันก็ลดลงด้วยนะดิ่งลงมารวมไปถึงปริมาณการส่งมอบก็น้อยลงด้วยนะครับผม โดยที่ทาง Samsung เนี่ยเขาก็กล่าวไว้นะครับ ตอนนี้เขามีการส่งมอบชิปที่เป็น ชิปหน่วยความจำนะครับ กลุ่มเป้าหมายหลักเนี่ยก็จะเป็นพวกเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์ความจุสูง แล้วก็ผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าเซิร์ฟเวอร์ความจุสูงก็คือเป็นตลาด บี ทู บี แต่แม้สำหรับตลาด บี ทู บี เองครับ ธุรกิจที่เป็น Data Center ขนาดใหญ่เนี่ย ตอนนี้มีการชะลอการลงทุนนะครับ หรือเรียกว่ามีการลงทุนอย่างระมัดระวังมากขึ้น มันไม่ได้โตแบบฮวบฮาบเหมือนช่วง โควิดที่ผ่านมาแล้วนะครับ ทีนี้ผลประกอบการที่ว่าตกลงนะครับ ทาง Samsung ได้รายงานว่าชิปหน่วยความจำเนี่ย ตอนนี้กำไรจากการดำเนินงานนะครับ ลดลงเหลือ หกแสนสี่หมื่น ล้านวอนนะครับ หรือคิดเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหก ล้านดอลลาร์ครับผม ในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา ลดลงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือที่ประมาณ หกแสน ล้านวอน ซึ่งถ้าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยทำตัวเลขได้ถึง สิบสี่จุดหนึ่งสอง ล้านล้านวอนนะครับ ก็เรียกว่าหายไปเหลือ หนึ่งในยี่สิบ เลยนะครับ ซึ่งนี่เป็นผลประกอบการที่เรียกว่า ต่ำที่สุดในรอบ สิบสี่ ปีที่ผ่านมาเลยครับ อันนี้พูดถึงกำไรนะครับ ถ้าพูดถึงยอดขายเลยนะ ยังเรียกว่าลดลงไม่ได้เยอะมากนะครับ ลดลงในสัดส่วน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เหลือ หกสิบสาม ล้านล้านวอน แต่ตัวกำไรนี่แหละครับ เป็นตัวที่ลดลงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ในสถานการณ์นี้ครับ ทาง Samsung เองก็ไม่ได้ถึงกับร้อนรนอะไรนะครับ ก็มีการประกาศว่าก็จะมีแผนลดปริมาณการผลิตชิปลงนะครับ แค่เพื่อให้เพียงพอสำหรับความต้องการของตลาดนะครับ แล้วคาดว่าอีกสักพักเนี่ยพอตลาดฟื้นตัวนะครับ ก็จะเริ่มมีการสั่งซื้อชิปหน่วยความจำใหม่ๆนะครับ ก็จะค่อยๆทยอยส่งมอบไปครับผม ก็เรียกว่าไม่ได้ลดเรื่องของ capacity ในการผลิตนะครับ แต่ว่าลดปริมาณการผลิต แล้วก็ลดปริมาณการทำสต็อกลงครับ ก็ต้องรอชมกันต่อไปนะครับว่าสถานการณ์ของโลกจะส่งผลอย่างไรนะครับ ทั้งในอุตสาหกรรมเรื่องของ Data Center แล้วก็สมาร์ทโฟน กับเรื่องที่เป็นแผนระยะยาวของ Samsung กับรัฐบาลเกาหลีใต้คือการลงทุนผลิตนะครับ การลงทุนสร้างโรงงานผลิตชิปรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม